มารวมตัวกันอยู่ที่วันแบงคอกนะฮะขอบคุณมากๆชื่นใจเสมอได้เจอกับอากาเซ่นะฮะผมไม่ใช่แค่ชั้นนี้นะทุกชั้นกันไปเลยตอนแรกเป็นทา,นานงการในค่ำวันี้ผมแบมปรีพันธ์นะครับ,นนรบกับงานสุดยิ่งใหญ่นั่นก็คือ Mark s h o ปปี้เอ็กซ์มาร์กด้วยเซอร์วิสแตนซ์ไซน์อีเวนต์ย้ดีใจมากเพราะนี่เป็นครั้งแรกของแบมเลยนะฮะที่จะได้เจอกับพี่มาร์คตื่นเต้นเป็นพิเศษมากๆเลยจริง ตื่นเต้นแฮนใช่ไหม <Yeah. S 1> ตื่นเต้นมากขอบคุณมากจริงนะฮะไม่นานเกินรอความทุกท่าบอกเลยว่านี่คือเอกลูซีฟมากนะครับเพราะว่าเป็นการร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่ครับระหว่างแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซอันดับหนึ่งเบอร์หนึ่งในใจของทุกคนนั่นก็คือ s h o p ปีนะฮะร่วมกับ DNA Management แครับและ DNJ นะฮะเพราะว่าซิลีส์ของเราพร้อมมาเจอกับ To the right, and to the left. Let's start with straight up Okay, big smile for the camera. Shall time. Let's jump. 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 Let's the Left สวัสดีครับสว,ส,สวัสดีครับสวัสดีครับ The one and only พี่มารนะฮะมารทัวนะฮะแล้วก็พี่เจเดี๋ยวมาช่วยแปลด้วยวันนี้โอ้โหอ้าว How are you? Good, very good. I, I mean I I've been waiting all my life for this moment. First time? First time with you. ค <Hi. S 1> รั้งแรกเลยนะฮะที่ได้เจอกับพี่มารครับโอ้โหรอ,โ,อโมเมนต์นี้มามา,มากๆเลยนะฮะ เ oh. ชิญทักทายทุกคนเลยครับ Feel free to say hi to everyone here นักศึก่อ uh, มากรับพี่จ <ả>? ๋า <c oughs> จ๋าจ้า how does it feel i mean from what i heard i mean you, you don't really go to like public events like this mostly it's like exclusive one private yes. yeah it's uh, i mean it's been a while it's been a while since i've been here in thailand too. last of us here was for godsevens uh, concert um, but it's, it's nice to see everybody ก็ไม่ได้มีงานเปิดที่เมืองไทยแบบนีงานแล้วแล้วก็ไม่ได้มาเมืองไทยสักครั้งแล้วด้วยล่าสุดที่มาก็คือมาคอนเสิร์ต g o t นใช่ไหมคะรู้สึกดีใจมากๆที่ได้กลับมาเจอพวกคนแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้พูดถึงคอนเสิร์ต g o t นใครไปาบ้างสองเซน่าแล้ว They all went to the concert. 7, right? uh, they all met you last time as well. Everybody go? กี่คนไหนใช่คะ Any like? เ e ื้องหลังที่เห m น e มเมนต์ o u ับเมมเบอร์ที่คุณ I ยา i จะ t ช s ์ฉันว่ e a n นเป็น e วลา if นแต่ถ้าค l ณอยากจะแช e ์ e แบพวกแบบเหตุการณ์หรือมีอะไรอยากแชร์กับเมมเบอร์ใตอนนั้นไหมคร All I remember is it was really hot จำได้อย่างเดียวเลยว่าร้อนมาก We were wearing like leather jackets uh huh. and like oh my gosh แต่พวกเราต้องใส่แจ็คเก็ตหนังด้วยนะโอ้โหสุดๆอะร้อนมากนะฮะหรือว่าฮอตมากก็เหมือนพี่มากนะครพี่มาก You're so hot as well not just Bangkok ยูกักคนโอ้นี่เิียนหอนะฮะร้อนใจริงๆนะครับแล้วก็นี่แหละความพิเศษไม่ใช่แค่มาสำหรับคอนเสิร์ตเมื่อเดือนพฤษภาเนอะใช่ไหมก็วันนี้เช่นเดียวกันนะฮะมาเจอกับทุกทกคน How does it feel? I mean this is this is one of the rare moments your first solo s h o p p i e fan sign event how does it feel to be here it feels good it feels good to finally be able to come back to Thailand uh, especially with a new album รู้สึกดีครับที่ได้กลับมาฮงไคอีกครั้งแล้วก็กลับมาพร้อมกับอัลบั้มใหม่ด้วย <Man. S 3> yeah so it's it's nice being able to come here and I mean doing a fan sign is not like I'm performing mm. it's really just I get to meet them one on one right so it's more intimate n right ใช่ครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยมาเป็นแฟนไซน์ด้วยไม่ได้เป็น,บบน,นการแสดงใช่ไหมครับได้มาเจอกับทุกคนแบบใกล้ชิดแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลย ใช่แล้วแล้วก็มาในครั้งนี้ก็คือมากับอัลบั้มใหม่ด้วยไหนใครมีอัลบั้มใหม่ส่งเสียงหน่อยแล้ว Make some noise for the new album ว้าวและแน่นอนกับสองเพลงที่ปล่อยมาก่อนน้าน,นี้คืออะไรฮะคายเลยครับ My r e s <I> o <do. S 1> u และอีกหนึ่งเพลงคือ oh, <yeah. S 1> ออถูกต้องแล้วนะฮะแล้วก็กับ second mini album mm hmm. นะฮะกับ silhouette No, Silhouette. Yeah. Uh-huh. Can you share the inspiration behind this this name? Why why this name? It's it's called silhouette because of Sunset and Cigarettes. It's a lyric in there. Uh-huh. and uh -huh. Yeah, usually you know the album will be named after the lead song. Mm. Uh -huh. But I didn't want this to be called "Cigarettes," "Cigarettes." Uh -huh. so, uh -huh. Yeah, so uh, during the photo shoot, I, I was writing uh, on the T-shirt, and I saw uh, I was writing "solo." I was like, uh, this. I like the word, and I think it could work as the album name. Mm hmm. แล้วตอนที่ถ่ายโฟโต้ชูเนี่นะคะผมก็ใส่เสื้ออยู่แล้วมันมีความคล้ายๆแบบรู้สึกว่าเฮ้ย hey, คำเนี้ยแหละชอบมากอย่างใช้คำานี้มาเรียกเหรอัะอ่อนะ especially because i think this album is really just me finding my sound เพราะว่า hmm. อ <Yeah. S 1> mm ัลบั้มนี้เนี่ยตั้งใจจะตามหา s าวเสียงเพ hmm. ลงของตัวผมเองด้วย y e a h so this album is the silhouette of mark o n เพราะฉะนั้นอัลบั้มนี้ก็เป็น silhouette เป็นโครงเป็นเงาของมาร์คตัวนั่นเอง The silhouette of Martuan. Yes. Ah, I love that. And and why that song, Sunsets and Cigarettes, as, as the title music. I mean if you listen to it, it is I think it really fits my style of music because I really like Add sad music like mm -hmm. sad boy mm -hmm. lyrics uh -huh, uh -huh. but then the, the beat is very upbeat mm. So, mm. Yeah, so i think performing and just listening to it it's it's uh very good. Very good. Yes. I love, I love that music. Thank you. Love it. Sunset and cigarettes. We love it. I love it as well. It's it's laid back with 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 some kind of groove to itself yes, as well, right? Yes, yes, yes. And it's very it very suits, you know, when you're going out for a drive. Yes. บอบมากกับเวลาไปขับรถเล่นอ๋อ yeah it's the perfect moment นี่คือช่วงเวลาที่ดีสุดชอบมาก I absolutely love it love driving with some good music especially your song อ๋อคคเนอะเนอะขับรถไปนะครับางทีล้วก็เปิดเพลงเพาะๆบรรยากาศด,ดีๆเนี่ยคือมันเพอร์เฟกที่สุดเลยนะครับและนี่แหละกับมินิอัลบั้มที่สองของพี่มาร์คนั่นเองนะครับ so if you were to pick one So there's there's a total of five songs, right? Yeah, five songs. Five songs to your mini album. If you were to pick one, which one would be your favorite? Autopilot. <coughs> oh, really? really? Yeah. What? I mean, I like every song. Sunset right? and right. Cigarettes is a great song, too. Um, but I think Autopilot is a little bit more. Uh, it's like a toned down version of Sunset and Cigarettes.

Oh. Right. Okay. Some of them got it right. Oh. Okay, oh. so we absolutely love it. I mean we we get to know more about you. It's like uh, a more mature version of yes, yes, Kwan yes, yes. And you leveling up as well as, you know, the the direction of music where you're heading, right? Yeah, definitely I think that's something showcase show <Yes. S 1> this to album wanted that with I ใช่เลยค่ะก็เป็นมุมใหม่ๆที่อยากจะโชว์ให้ดูมีความโตขึ้นมีความโตขึ้นจริงๆนะฮะมากแบบเลเวลลิ่งอัพเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ถึงแม้ว่าจะโตขึ้นแต่หน้าเด็กเหมือนเดิมใครอะไรทำให้ถึงหน้าเด็กนี้ครับ I can't sit near you why <What? S 2> I mean <c oughs> you're leveling up with your music but your baby you look like you're 18 you got baby face <c oughs> Um, my, my, my my They think otherwise. I'm getting old too. No, oh. okay, so but, but your face is otherwise, really. I mean it, it's going online, it's only going, going viral. They they were comparing your face at the moment compared to when you debuted oh. it didn't change a single bit. <laughs> to me, I feel like I'm changing oh, a little bit. ไวรัล <Vir> mm hmm. มากเลย mm hmm. ใช่ไหมฮะรูปตอนเดบิวต์กับตอนนี้เหมือนกันเลยใช่ไหมยฮะ mm hmm. เกิดอะไรขึ้นผ่านไปผ่านไปนานมากแต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย what is your technique what is your tip uh sleep no o <laughs> in which you get barely right sleep uh drink your water uh facial care ก็ทางนอนแล้วก็ดื่มน้ำแล้วก็เฟสเชียลแคร์แล้วแบบดูแลผิวหน้าก็เอาไปทำตามกันได้นะฮะการนอนสำคัญมากการดื่มน้ำสำคัญมากนะฮะ and of course coming out and meeting good energy like this yes I'm right. sure right อ่านแบบส่งกจอเ n e r จ y ดีแบบนี้ด้วยใช่ไหมมันเจอกับอากาเซ่ก็ทำให้หน้าเด็กด้วยใช่ไหมฮะเออแบบนี้ก็ต้องมาเจอกันบ่อยๆ right meeting them helps you with with good energy and f e e i n g young right meaning there's there's more then right not just today yes yes is is there more coming up will they be able to meet you I mean I think they know คิดว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้วเนาะรู้ไหมงั้นไม่ต้องตอบแล้วใช่ไหมเดี๋ยวได้รอนะไดี๋ยวเ่าโอ้เจอไหมเจอไหมเจอแน่นอนนะฮะ yes the welcome and meet you นี่แหละฮะกับความพิเศษในวันนี้เลยนะฮะ Ah in my law, <laughs> my don't so hand some for law <laughs> and yes. It's not just on this floor. People from all around. ฮาริดสแควร์วันแออแน่นไปเลยนะฮะมาเจอกับพี่มาร์คในวันนี้นะครับ alright aside from questions from from our side, got questions from the fans well. okay. s i d e w e ่งกอดควอร์ซิ่นส์ฟรอมเด s ะ s ฟนส์โอเคเรามีคำถามจากเหล่าอากาเซ่นะฮะที่มีส่วนร่วมในการสมคัญถามมานะครับ <Okay. S 1> let's bring up the questions <c oughs> แล้วเดี๋ยวให้พี่มาร์คได้เลือกดูนะว่าจะเป็นคำถามไหนคำถามใครนะโอ้ i g h t are you ready to answer them โอเค Answer ้งหมดเลยนะครับ Depending on you แแล้วต่พี่มาคเลย Okay if Mark had a Thai nickname what would it w o u t d o t think it would be ถ uh ้าพี่มาร์คมีชื่อเล่นภาษาไทยจะชื่ออะไรดี The thing is I don't know I don't know any Thai words so I need like more You need more Thai words right? แต่ผมไม่รู้จักภาษาไทยเลยอยากได้คำเพิ่มภาษาไทย Okay พี่มาร์คไม่ต้องห่วงเดี๋ยวสอนแน่นอนนะฮะ Okay Thai nickname คือเล่นภาษาไทยพี่จ๋า ี่ะลิต <laughs> like okay, so ล่ะเอ้เบบี้ไอโอลด์เบบี้โอลด์ทีล่ะันชอบนะ o อเคดังน e ้นคำตอบจ o l ป็นโอลดทิละโอเคนะเมื่อกี้คำถามนี้จากใครครับ <laughs> All right thank you that was the first one okay we'll do a few more uh, let's see favorite tattoo Ah, this one yeah <coughs> <coughs> which tattoo of yours is your favorite um i think i like uh, the flower here take my I nice one i think it, um, I don't know, like in photoshoots, it looks, looks good. Wow. Can I see the blue cool one? Ah. What, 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 what kind of flower is this? It's a, it's a Korean flower. Korean flower. Korean nice. flower. Oh. No, I got this, I got this when I was leaving Korea, now I like left, to go back to LA. Right. But I got this kind of to symbolize just the beginning of my career mm. in Korea. ก็ค mm ือสักอันนี้เนี่ยตอนที่ออกจากเกาหลีไปลอสแองเจลิสแล้วก็อยากจะให้มันเป็นสน่หลักของการเริ่มต้นการทำงานในเกาหลีนี่ The beginning of the career in Korea Alright Um Sorry about that Tattoo คำถามของใครครับของใครครับด้านไหนมีไหม Hiding Someone in the crowd Okay, okay. Alright Let's skip to the third one Let's see <S What else <laughs> um, let's go with Do you want to pick a question? Oh, It's your day พี m a r ร you could, you can pick one no no please p me <Please? S 3> yeah um let's do I can help you okay ให้แบบช่วยเรื่องได้ไหมฮะพี่พี่มาร์บอกให้แบบช่วยเรื่องมาเจออันนี้อ่ะบอกช่วยร้องเพลง Pretty Little Picture ให้ฟังหนึ่งหรือสอง้องหน่อยได้ไหม Um, could you please sing one or two lines of pretty little picture for us please can they help me too for sure it's you and me inside this it's not much of a life if it ain't with you baby oh i can't contain it because i already framed it in my mind it's you and me inside this ต้องซ้อมกว่านี้หน่อยนะ Come on guys นะท e กน Okay <S <laughs> They were ready for two lines but you sang six Oh my g o s, but, <S, <gosh>. <S but but thank you Okay โอ้ร้องไปให้มนฮะอเกับพี่มาหน่อยว Next one um, What is your favorite thing about Thailand and Thai fans คำถามต่อไปก็คือชอบอะไรเกี่ยวกับเมืองไทยแล้วก็ประทับใจไรกับอากาเซชาวไทยบ้าง Uh, and t h e uh, I'll say like the food. Very good food. I like the sauce. Have sauce. Yeah. s We've got the best sauce in the world. Um, the weather is really right. Nice this time. At the moment. Yes. อากาศดีมากดีมาตอนนี้เนี่ยเรนเดอร์สุดยอดงงมากอากาศดีมากอากาศดีงงแล้วพี่มาร์คหน้าตาดีมากอันนี้ไม่งงเลยเฮ้ยโอ แน่นอนว่าก็คือ energy แล้วก็การสนับสนุนของอากาเซ c ชาไทยด้วยนะคะทุกครั้งที่มาเมืองไทยสัมผัสได้เลยว่าอากาเซชาไทยเนี่ยรักแล้วก็ support พี่มาขนาดไหนเอองั่นต้องมาบ่อยกว่านี้ไหม Then you gotta come more often then, huh? Okay. <laughs> let's talk about the third album, huh? Third <laughs> album. Oh. Already? How <laughs> <Already>, long? <laughs> already, already. I do the the fancy I album You wanna do like one last or? Uh, yeah. So sure. uh, let's do uh, which outfit do you like the most? Mm. Mm. I like I like the yellow outfit. <laughs> this, one. Yeah, this one. Why so? I like the color. The color <laughs> of the, the sweater. Top sweater. Top six. What about the? Everyone <laughs> likes. <laughs> uh, this one. Just uh, look at this. But it's not in the EP. But it's not in the EP. มไม่อยู่ในอัลบั้มแต่อยู่ในใจนะครับ I'm just I'm just speaking their mind Okay yeah, That's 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 what I'm doing โอประมาณนี้นะครับสำหรับ Q&A That's that's pretty much it for the Q&A ปรโมท Q&A ด้วยขอบคุณทุกคำถามครับ Thank you for sending the questions They're really nice ones ขอบคุณมากครับที่ส่งกันเข้ามานะฮะเมื่อกี้อยากเรียนไทยใช่ไหม สอนภาษาไทยหน่อยดีกว่าอยากเรียนภาษาไทยใช่ไหมฮะ Yes Yeah let's like share some new Thai d i a l o g u e ภาษาไทยใหม่เนาะเออใหม่ๆหน่อยนะครับอ่ะดีตรงนี้แล้วอากาเซ่ริดเลยค่ะไยถอพวกครับอากาเซ่ริดเลยละนะฮะลาดนะฮะล่ะลองดูฮะเริดเลยละ I got say rut lila. One more time to the front. I can say rut lila. I got say r lila. Is it okay? Yeah, it was on point. Yeah, yeah. Gotta rrrr. One more. How about one more? This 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 one is going viral right now. But you gotta do it like like minimal with a bit of dead face. Hmm. He went me, It's quite it's quite long, but I think whoa! They'll love it. Let's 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 break it down. Okay. Let's start with <laughs> Yeah <laughs> Softer, softer like <laughs> Okay, and the next one. <laughs> whoa, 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 whoa. <laughs> keep, keep จันนี้คิดคิดว่าจันนี้พ่นพ้นลคิดว่าจันนี้พ่อหลเอ my gosh อะไรคิดว่าจันนี้พ่อหลพ้นพนหลคิดว่าจันนี้พนหลเจ้าอาเกซเจ้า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 อาเซ่ Jao I Kong Chang. Yeah, it it Jao I Kong Chang. It means did you really think you could get away from me, my little I got yeah. You got this. One time. Yeah. Wow, this is so like Kim Wan Chan Little Lord. Kim Wan Chan Little Lord. Jao I Kong Kong Chang. You got this. คิดว่าจะหนีพ้นเหรอคิดว่าจะหนีพ้นเหรอเจ้าอากเซซของฉันเจ้าอาาเซซของฉันเย้มาชัวรโอเค굿จ้าว굿จ้าวออฟไขอบคุณครับ Last but not least invite people to you know enjoy your latest second mini album Yes please I hope you guys are enjoying the album หวังว่าทุกคนจะชอบอัลบั้มนี้กันนะครับ and hopefully I can uh, perform the songs for you guys soon. แล้วก็หวังว่าอีกในแม่านข้างหน้านี้ผมจะได้มีโอกาสมาแสดงให้ทุกคนฟังกันนะครับเยี่มากเาล่ะและนี่คืออะไรนะฮะวัดมอนใช่ไหมอ่าเวนเวน next month เดือนหน้าเหรอคะ นี Maybe chat, uh, right. ่บ่โอซีอะไรรอแต่รอแล่รอดูบอลโอซี่โซี่รอติดตามนะไม่รู้จะเดือนไหนแต่จะเดือนไหนก็มาทั้งนั้นถูกไหมมาแน่นอนรอติดตามเลยนะครับและนี่คือการแถลงข่าวนะ Press Conference พร้มมือกับ Press Conference จ้วย It's the end of the press conference Okay but of course we'll continue with the fan sign session Okay มาหนัก Would you please move to the left a little bit so that they can you know prep the stage a bit somewhere around here yes all right เด okay. ี๋ยวนะฮะ press conference ผ่านไปเป็นที side, ่เรียบร้อยเดี๋ยวต่อเนื่องกันที่แฟนไซด์นะซึ่งสำหรับลำดับ1นึถึงสินะฮะ top spender